ชอบลอง ผีเป็นสิ่งที่หลายคนเชื่อและหลายคนไม่เชื่อ บางคนเชื่อว่าผีมีอยู่จริง บางคนเชื่อว่าผีเป็นแค่จินตนาการของคนเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็มีหลายคนที่สนใจเรื่องผีอยู่เสมอ หนึ่งในคนที่สนใจเรื่องผีก็คือเอก เขาเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับ เขามักจะหาโอกาสไปสถานที่ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีอยู่เสมอ วันหนึ่ง เอกได้รู้จักกับบีม หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับเช่นกัน ทั้งสองจึงเริ่มออกเดินทางไปด้วยกันเพื่อตามหาผี นี่มันบ้าไปแล้ว เสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง ดังขึ้นท่ามกลางความมืดมิดของป่าช้า ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามาที่นี่ เสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งตอบกลับ แต่ฉันก็อยากพิสูจน์ว่าผีมีอยู่จริง หญิงสาวคนเดิมยังคงยืนยัน พิสูจน์ไปก็เท่านั้นแหละ ยังไงก็ไม่เจอหรอก ชายหนุ่มพูด พร้อมกับถอนหายใจ หญิงสาวชื่อบีม และชายหนุ่มชื่อเอก เป็นแฟนกัน ทั้งเขาทั้งคู่เป็นคนชอบเรื่องลี้ลับ และมักจะหาโอกาสไปสถานที่ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีอยู่เสมอ แต่บางครั้ง พวกเขาก็จะมีความกลัวเข้ามาในจิตใจอยู่เสมอ คืนนี้พวกเขาตัดสินใจมายังป่าช้าแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคนเล่ากันว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ บีมหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมา และเริ่มถ่ายรูปไปรอบๆป่าช้า เอกมองดูเธออย่างเป็นห่วง ระวังนะ เขาเตือน บีมไม่ตอบ เธอยังคงถ่ายรูปต่อไป จนกระทั่งเธอเห็นบางอย่างในกล้อง เอกดูสิ เธอเรียกเอกให้มาดู เอกมองดูสิ่งที่บีมชี้ เขาเห็นเงาดำๆยืนอยู่ด้านหลังบีม อะไรวะ เขาอุทาน ฉันก็ไม่รู้ บีมตอบ ทั้งสองคนยืนมองภาพนั้นอยู่นาน เอกพยายามจะจับภาพนั้นใหม่อีก แต่ก็ไม่สำเร็จ สงสัยจะเป็นแสงสะท้อน เขาพูด ก็คงใช่ บีมพยักหน้า แต่ลึกๆแล้วเธอยังไม่แน่ใจ บีมและเอกยังคงยืนมองภาพถ่ายนั้นอยู่ พวกเขาต่างรู้สึกประหม่าและกลัว เรารีบกลับกันเถอะ เอกพูด อืม บีมตอบ ทั้งสองคนรีบเก็บกล้องถ่ายรูป และเดินออกจากป่าช้าอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาออกมาถึงถนน บีมก็รีบเปิดโทรศัพท์มือถือของเธอ และโทรหาเพื่อนคนหนึ่ง ฮัลโหล เพื่อนของเธอรับสาย ช่วยดูหน่อยสิ บีมพูด พร้อมส่งภาพถ่ายให้เพื่อนดู เพื่อนของเธอดูภาพถ่ายนั้นแล้วเงียบไปสักครู่ อืม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอตอบ ฉันกลัวนะ บีมพูด ฉันเข้าใจ เพื่อนของเธอพูด แต่ก็อย่าคิดมากไปนะ อาจจะเป็นแสงสะท้อนก็ได้ เธอพยายามจะเชื่ออย่างนั้น แต่ลึกๆแล้ว เธอก็ยังรู้สึกว่าภาพถ่ายนั้นมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ คืนนั้นบีมนอนไม่หลับ เธอยังคงคิดถึงภาพถ่ายนั้น เธอไม่รู้ว่า เธอควรจะเชื่ออะไร วันต่อมาพอถึงเวลาช่วงค่ำ บีมและเอกตัดสินใจกลับไปที่ป่าช้าอีกครั้ง พวกเขาต้องพิสูจน์ว่าภาพถ่ายนั้นคืออะไร เมื่อพวกเขามาถึงป่าช้า บีมก็หยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมา และเริ่มถ่ายรูปไปรอบๆป่าช้าอีกครั้ง เธอถ่ายรูปทุกที่ที่เธอคิดว่าจะเห็นภาพเงาดำๆอีกครั้ง แต่เธอก็ไม่เห็นมันอีกเลย บีมและเอกเริ่มรู้สึกผิดหวัง แต่แล้วขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่นั้น บีมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากด้านหลัง เธอหันไปดู และเห็นเงาดำๆยืนอยู่ตรงนั้น คราวนี้บีมแน่ใจแล้วว่าเธอไม่ได้คิดไปเอง เธอกรีดร้องออกมาด้วยความกลัว เอกรีบวิ่งเข้ามาหาเธอ และพาเธอหนีออกจากป่าช้าอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนรีบวิ่งไปจนสุดถนน บีมหยุดวิ่งและหันไปมองด้านหลัง เธอไม่เห็นเงาดำๆนั้นอีกแล้ว เราปลอดภัยแล้ว เอกพูด บีมพยักหน้า เธอยังคงรู้สึกกลัวอยู่ แต่เธอก็โล่งใจที่พวกเราปลอดภัย บีมและเอกตัดสินใจที่จะไม่กลับไปป่าช้านั้นอีกแล้ว พวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นคืออะไร แต่พวกเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดี หลังจากเหตุการณ์นั้น บีมและเอกก็เริ่มเชื่อเรื่องผีมากขึ้น พวกเขาเริ่มระวังตัวมากขึ้น และพวกเขาก็ไม่เคยลืมภาพเงาปริศนาที่พวกเขาเห็นในป่าช้าคืนนั้นอีกเลย